ก่อนนะ ใช่นะ อ่ะพ่อขาลูกสาวของเราวันนี้ พาวงประสบความสำเร็จได้รับรางวัลด้วยรู้สึกไงบ้างคะพ่อ
ดีใจประทับใจครับกับความสำเร็จของลูกสาวครั้งนี้ที่นำพาชื่อเสียงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับได้ยกระดับขึ้นมาอีกถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับเหมือนนางที่เคยพูดไว้ไว้ว่าว่า ว่านาเบ้แบ้นี่แหละสิภาพพอโจดังนาเบ้แบ้นี่แหละสิภาพพอรวย
เออ เออ
นะครับและแล้วก็มาถึงวันนี้ครับ
เออ
ดีใจภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ
อ่ะอ่ะแล้วอุ๋งอิ๋งล่ะคะรู้สึกไงบ้างลูก
ค่ะ ดีใจค่ะ ดีใจที่ได้รางวัลนี้ค่ะ ที่แรกหล้าก็แอบลุ้นอยู่ว่าจะได้บ่ได้ <laughs>
เออ
รู้รู้ตั้งแต่ได้ได้ได้รางวัลแรกรางวัลเดียวไงแต่อีกรางวัลหนึ่งให้มาลุ้นเอาอยู่ที่ในงานไง
อ่า อ่า
ครับก็ลุ้นกันอยู่ว่าเออ
แล้วยังไงพอสุดท้ายแล้วประกาศชื่อเป็นเรา
โอ้ สั่น <laughs> หนูสั่นเลย
เออเราเองเราตื่นเต้นไหมเพราะว่าเอาจริงๆเขาเรียกว่ารายชื่อผู้เข้าชิงอ่ะก็คือแบบเป็นตัวที่แบบโอ้โห
ตัวตัว top top ของ ประเทศทั้งนั้นเลย
top top ทั้งนั้นเลย
หนูก็ ในใจหล้าก็คิดอยู่ว่าถ้าได้ก็ ถ้าได้ก็หล้าก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แต่ถ้าบ่ได้หล้าก็บ่เสียใจจ้ะ เพราะว่า จั่งใดหล้าก็อยู่ในใจของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อยู่แล้ว
อืมพี่ถามความรู้สึกสักนิดนึงตอนเดินขึ้นไปรับรางวัล เอาจริงตอนนั้นคิดอะไรอยู่เราบอกเอ้ยเราจะทำอะไรยังไงบ้าง
คือ <laughs> มันคิดหยังบ่ออกเลยจ้ะ เพราะว่ามัน <laughs> ปลื้มนะ มันปลื้มแล้วมันอันนี้แหมจ้ะ มันตื้นตันใจ มันเว้าบ่ได้
อ่ะเราก็จะ
มันมีตอนที่ขึ้นไปกับพ่อโจกับขึ้นไปคนเดียว่ใช่ไหม
ใช
ใช่ครั้งที่สองนางก็นางก็ให้พ่อขึ้น
ตอน <laughs> กังวลไหมกังวลไหม
ครั้งที่สองนางก็ให้พ่อขึ้นไปด้วย
เออ
อ่ะ
แต่พ่อแอบแอบแบบเออเดี๋ยวพ่อจะขึ้นไปเดี๋ยวพ่อจะขึ้นไป
อ๋อแล้วปล่อยเดินนำไปคนเดียว
ใช่ก็ให้ไปนางเลยคือครั้งแรกคือพานางขึ้นไปแล้วแต่ครั้งที่สองคือเราอยากให้รู้ลูกได้แข็งแกร่งแข็งแรงขึ้นไง
อ่า อ่า
คือตั้งใจไม่ไปแต่ว่าต่อหน้านางก็อ่ะเดี๋ยวพ่อขึ้นไปเป็นเพื่อนเดี๋ยวพ่อขึ้นไปท่านไม่ขึ้นไปไม่ได้นะไม่ขึ้นไปไม่ได้
อ่า
เออพ่อต้องขึ้นไปกับหนูรางวัลที่สมมติสมมติว่ามันได้นะรางวัลที่สองอ่ะ
อ่าอ่า
ก็ก็ตอบรับนางแต่พอถึงได้รางวัลจริงก็ทำท่าจะลุกแต่ว่าก็ปล่อยให้นางไป
อ่า
นางก็เดินไปนางก็หันมาหาพ่ออยู่นะแบบแต่มันได้ไปแล้วไงนางก็ต้องเดินไปของนาง
อ่า อ่าแล้วอุ๋งอิ๋งรู้สึกไงพอพอเหมือนว่าเอ้ยลุกแล้วเหมือนพ่อลุกแล้วแต่หันมาเอ้าพ่อไปไหน
พอ
คือความหมายหนูนั่นย่างออกหน้าพ่อหนูนึกว่าแต่พ่อน่ะสิย่างนำหนู
อ่า
แล้วทีนี้หนูหันไปเอ้าคือยังคือยังนั่งอยู่นั่นก็เลยหล้าก็เลยย่างไปผู้เดียวซะ
เออ
คืออยากให้นางแข็งแกร่งขึ้น
เออ
อืม
ครับครั้งแรกก็ถือว่าพ่อพาไปแล้ว
อ่า
เออนางครั้งแรกนางก็ตื่นเต้นมากแต่คิดว่าครั้งที่สองนางก็จะแบบ แต่นางก็ถามอยู่สมมติว่าได้จะพูดอะไรยังไงพ่อต้องไปกับหนูนะอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ก็เลยปล่อยนางเลยเพราะว่าในใจเราคิดว่าคือหนูทำได้หนูพูดได้อยู่แล้วแหละ
แล้วพอวินาทีที่เราต้องพูดความรู้สึกคนเดียว
ครับ
ยืนอยู่คนเดียวบนเวทีอ่ะมันตื่นเต้นขนาดไหนอ่ะ
ตื่นเต้นแรงจ้ะ หล้าหาคำเว้าบ่ออกเลย
มันแตกต่างกว่าพูดกับแฟนๆบนเวทีหมอลำไหม
แม่นค่ะแตกต่างจ้ะ
เออ
แตกต่าง เพราะว่าด้านหน้าเวทีนี่คือความหมายเราอยากเว้าจั่งใดก็เว้าแม่นบ่จ้ะ เว้าออกมาจากใจ แต่อันนี้คือแบบ มีพ่อ มี อั่น ผู้ใหญ่ด้านหน้าเวทีเพิ่นมานำนะจ้ะ หล้าก็บ่จักสิว่าจั่งใด ก็เลยเว้าไปตามที่หล้าเว้านั่นล่ะจ้ะ
เออแล้วพ่อรู้สึกยังไงวันนี้ลูกสาวเราได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าคือเขาเนี่ยแหละคือทั้งดาวรุ่งแล้วก็ยอดนิยมเลย
มันเป็นอะไรที่สุดยอดและภาคภูมิใจที่สุดของรางวัลระดับประเทศนะครับนี่ คำว่าศิลปินลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมแล้วก็ ลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนแล้วอันดับหนึ่งนะฮะ
อืม
อันดับหนึ่งแล้วก็เป็นรางวัลใหญ่ ที่หลายๆคนที่ศิลปินหลายๆคนในประเทศที่อยากได้รางวัลนี้แต่ว่าวันนี้มันเป็นของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมันเป็นศิลปิน ของสาวน้อยแพง แล้วก็ยิ่งรางวัลนี้เป็นลูกสาวเรามันเป็นที่ภูมิใจ บอกไม่ถูกเลยครับแล้วก็เราหลับตาลงเราย้อนไปเอ้ยมามาถึงวันนี้ได้อย่างไร
อืม
อืม
ก็เหมือนนางพูดไว้แหละ ครับ
มันมันมาจากไหนอะพ่อคำที่พ่อโพสอะหน้าแบแบคือน้องเป็นคน
เออที่หน้าแบ๊แบ๊อย่างเงี้ย
มันเหมือนมีคนมาบอกพ่อหรือ
มีคนมาบอก
หรือ
ไม่ไม่
ว่า
พ่อเหรอหรือ
ไม่ไม่คือ
ว่าอะไรครับ
ยังไง
ตอนที่นางมาใหม่ๆนั่นแหละ ตอนที่นางยังไม่มีซิงเกิลยังไม่มีอะไรยังไม่มีซิงเกิลก็พูดหยอกล้อกันไม่กี่วันเองนี่ไลฟ์สดไงไลฟ์สดบนรถ
เออ เออ
นางก็ไปด้วยเออวันนั้นไปถ่าย เอ็ม วี
แม่นจ้ะ ถ่ายเอ็ม
ไปถ่าย เอ็ม วี โอ้ก็เพลงอะไรหรือเปล่าเพลง
วี อืม
เพลงเลือกเขาสะอายบ่โอ้บ่แมน ก็บ่แมนหอบฝันนี่บ่หรือเพลงอะไร
บ่มันบ่แม่น cover เพลงพ่อ
พอแล้ว พอลูกตีกันละ
อ๋อนางก็เลยแบบ ก็เลยว่ามันแมนบ่ แบบนาแบ้ๆนี่สิเพราะผมเรียกน้องก็คือแบ้น้อยไง
อ๋
อ่าอ่า
อ่า
อ
แบ้น้อยแบ้น้อย เออนางก็เลยนาจังแบ้นี่ล่ะสิพาพ่อดังนาจัง
เออ
เออ
แบ้นี่ล่ะสิพาพ่อรวย
เออ
เออ
ก็คนชมเป็นหมื่นอ่ะตอนนั้นไลฟ์สดคนชมสดๆก็เลยเป็นคำนั้นมาเลย
อืม เออ
ครับ
อ่ะแล้วอุ้งอิงล่ะลูกวันนี้มันเหมือนมันหายเหนื่อยไหมกับแบบความตั้งใจทุกโชว์ที่เราได้ออกไปแสดงโชว์ให้แฟนๆแล้ววันนี้มันเหมือนแบบเหมือนเป็นการการันตีเราแล้วอ่ะ
ค่ะ รางวัลชิ้นนี้ก็ เป็นรางวัลชิ้นแรกแล้วก็เป็นรางวัลที่หล้าสู้ชีวิตมาตลอดจ้ะ หล้าได้รับรางวัลนี้ก็ได้มาจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของหล้า แล้วก็ เอฟ ซี บ้านรักหล้าทุกทุกหลัง แล้วก็ เอฟ ซี พี่พี่พี่พ่อพ่อแม่แม่ในวง เอฟ ซี สาวน้อยจ้ะ ที่เพิ่นร่วมกันโหวตให้หล้า แล้วก็ หล้าลืม ที่สิ่งที่หล้าลืมบ่ได้ก็คือผู้อยู่เบื้องหลังผลงานเพลงทุกผลงานเพลงค่ะ ก็คือพ่อทนายเอ โปรดิวเซอร์ แล้วก็พ่อ
ทั้งคนแต่งทั้งโปรดิวเซอร์
ทั้งคนแต่งแล้วก็โปรดิวเซอร์ โอ๊ย โปรดิวเซอร์
ครับ
<laughs>
แล้วก็ถือว่ามอบรางวัลนี้ให้เป็นรางวัลของทุกๆคนกันแล้วกันเนาะ
แม่นค่ะ
อ่า
แล้วก็ขอขอบคุณพ่อโจ แม่นุช ย่าสุภาพ พี่พี่ในวงทุกคนค่ะ ที่คอยบอกคอยแนะนำหล้า และที่ลืมบ่ได้ที่สุดก็คือพ่อกับแม่จ้ะ ที่คอยผลักดันหล้าอยู่ด้านหลังตลอด
ที่สนับสนุน
ค่ะ
แล้วคนข้างๆเราล่ะอยากจะบอกอะไรไหม
เอออยากบอกอะไรกับพ่อเป็นพิเศษไหม
พาเรามาถึงวันนี้นะจุดจุดนี้
เออ
หล้าก็
ที่แบบมัน ยิ่งใหญ่มาก
หล้าก็ขอขอบคุณพ่อโจจ้าที่มอบโอกาสให้หนู รักจ้ะ รัก รักคือพ่อผู้หนึ่งเลย
พี่ขอประโยคนั้นได้ไหมที่พ่อโพสต์พูดตรงนี้เลย กูขอประโยคนั้นเลยที่ที่
เอาเอาประโยควันนี้ไหม
ประโยควันนั้นทำไมประโยคนี้วันนี้พูดว่าอะไร
ประโยควันนี้ อย่าเหยียบหางหนู พ่อพ่ออย่า พ่อพ่ออย่าเหยียบหางหนู คือ
กระโปรงมันยาว
แล้ว ใช่กับโบมายาวแล้วขึ้นเวทีอีกพ่อก็ไปเหยียบอีก
เออ
แล้วถึงพ่อไปเหยียบอีกเดินไปอีกคนอื่นก็ไปเหยียบอีก แล้วนานนานเดินลงมานางก็ว่าพ่อมามางวันหนาหนูสิบใส่อันมีหางอีกเดียวกันนี่ไงฮะเนี่ย ยาวๆเนี่ย
เออ เออยาวจริงยาวจริงเออ
ใช่ใช่ เดินไป
เออ
พ่อก็ลงเหยียบไงพ่อเดินไปปกติ
อ่ะพี่ขอประโยคนั้นหน่อย นาแม่แบ่นาแม่แบ่
ได้ไหมแบบ
อ๋อ มื้อนั้นก็หยอกเล่นนำพ่อเนาะค่ะ ก็ ก็เผยคำนั้นออกไปว่า หน้าแบ้แบ้นี่ล่ะสิพาพ่อดัง หน้าแบ้แบ้นี่ล่ะสิพาพ่อรวยจ้ะ
เออโอเค
เออ ฟังแน่ฤดูกาลนี้โอเค
อ่ะอินเสิร์ตหน่อยค่ะ